เออ บ่เป็นหยังดอก
เออ กายว่าแล้ว
คนอยู่ได้
คือตีงโงมเหรอไผ
ตีงแล้ว
เอามันก็ตีงแน่นอนเตียง
อันยังตีงเฮ้ย
เตียงอะไรตีงงอม
อันยังตีงเฮ้ย
บ่ละวะ เฮาเคยนั่งกินข้าวหลายคน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมทางช่องนาฮ่องตาล Channel เนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งการกะเกียม เพื่อว่ามื้ออื่นมื้องามยามดีสิได้แต่งดองน้องชายเนาะ เฮ็ดข้าวต้มเนาะ ห่อข้าวต้ม หลายๆ คนเตรียมห่อข้าวต้มใส่พาขวัญมื้ออื่นเนาะ
วางลูกคนนั่นว่าเฮาบ่ทันเฮาแม่
บ่มาได้ อยากมาเฮ้ย นอนอยู่บ่หลับ
ไว้แต่คืน
มึงมาถ่ายเบิ่งกูนั่งนี่บ่
มันลงอันนั้นนะ
น้องสาวผู้นี้กำลังเป็นสาว
พระอีนางลีนั่น บ่เว้าได้ลี เด้ อีนางมาถ่าย
บ่ดีตัวนี้ให้เว้าลูกเว้าเต้าอีหล่าเฮ็ดเวียก
กับมันมาถ่าย
เออ บ่เป็นหยังดอก
เออ กายว่าแล้ว
คนอยู่ได้
คือตีงโงมเหรอไผ
ตีงแล้ว
เอามันก็ตีงแน่นอนเตียง
อันยังตีงเฮ้ย
เตียงอะไรตีงงอม
อันยังตีงเฮ้ย
บ่ละวะ เฮาเคยนั่งกินข้าวหลายคน เออ แล้วนี่แหละ เอาไปเลย เดี๋ยวคนมาแล้วคนมา
เอามาแต่ไม่ต้อง
แล้วอันยัง
แล้วเพิ่นว่าไปมีวัดเป้าแล้วไปด่าทางมีวัด เจ้า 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 เจ้า
ต้มเด้อน้อง
อะไร ลูกเต็งคือเป็นอันนี้เว้ย นั่นน่ะน้อง
เต็งที่เว้า
อุ้มไปลูก
มัดใหญ่ๆ เลย
น้องลงไป
มันบ่ได้จับ
อีไปลูกไหลแม่
เต็งไปหาหนีหาไปเองนี่
เอามันชุบโลด เป็นแล้ว
ทางนี้แผนกคั่วไก่
แผนกคั่วไก่ก็น่าบ่ช่วย
มาเด้อ มากินแกงไก่เด้อ
เออ แกงใส่หมากฟัก นี่ก็หมากฟักเนาะ นี่หมากฟักหน่วยบักใหญ่ ต้มเอา ต้มเอาหรือแกง พี่ใหญ่ แกงใส่หมากฟักเนาะ เออ แซ่บแซ่บ ເຮືອນໃຜກໍພີ່ອ້າຍເຮັດໃໝ່ນີ້ນະ? ຮະ? ກ້ຽງ. ເອີ ບ້ານເຮືອນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ທາງຄຸ້ມໃຕ້ເດີ້ ຄຸ້ມໃຕ້ຂອງບ້ານເວີນຄູນ. ຈູງມາໂລດ.
ຈູງຄວາຍມາກິນຫຍ້າເດີ້.
ໂຕນີ້ບໍ່ນີ້ນະ?
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂຕນີ້ລະມື້ອື່ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
<laughs>
ມີຫຼາຍໆແຫຼະ
ນ້ອຍກໍຄືໃຫຍ່ນະຄວາຍ
ອັນນັ້ນຄວາຍແທ້ເນາະ ອັນນີ້ຄວາຍເຫຼັກພີ່ນ້ອງ. ຄວາຍຄືກັນແຕ່ວ່າຄວາຍເຫຼັກ.
ມັນບໍ່ມາຂຶ້ນເຮືອນບໍ່ ພ້ອມບໍ່?
ແລ້ວລະບໍ່? ເບິດຕອງຫຼືແລ້ວແລ້ວນີ້ນະ?
ຮະ?
ແລ້ວລະບໍ່?
ຍັງບໍ່ມາ.
ແລ້ວແລ້ວ.
ເອີ ແລ້ວແລ້ວ.
ຖ້າມັນໄກແລ້ວ.
ອໍ ເຕັມກະຊາມເລີຍ. ແມ່ນໆໆ.
ແມ່ນຫຍັງຄືເຂົາ
ແລ້ວໄປໝໍ ໝໍໃຜມີໝໍແນ່
ມາແກງໂລດໄກ່ ແລ້ວກໍແກງມັນສີມືຕົກໂລດໄກ່ ມັນແມ່ນເນື້ອ ແຕ່ແກງນະ ບໍ່ ມື້ນະວ່າໃຜກະຕີ
ຕີອະໄລເຮີ້ຍ?
ຕີແກງໄກ່ແທ້
ລອກໝາກຜັກອີກ ກຽມແກງໃສ່ໄກ່ເນາະ.
ອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນ ຮຽນບໍ່ ອັນໝໍຍັງ
ຈັກຂ້ອຍນະບໍ່ມີ ຂ້ອຍມີ ຂ້ອຍມາເອງນະ
ກຽມແກງໄກ່ກະລ້ຽງພີ່ລ້ຽງນ້ອງເນາະ ເພິ່ນມາເຮັດວຽກຊ່ອຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າມື້ງານເດ້ມື້ນີ້ ມື້ກຽມ.
ອມຢູ່ຫະ
ບໍ່ ບໍ່
ຕ້ອງລອງເບິ່ງແລ້ວນະ ດອກຜັກຄາດນະ.
ຍັງ ຍັງເອື້ອຍ ຍັງ.
ໄປອົມພູນຳພະແພນະ ຍັງ.
ຕຳບໍ່ເຫຍ ຕຳບໍ່?
ຕຳນີ້ຍອກໆ ໃສ່ມືເອື້ອຍລະເຈັບນັ້ນ ເອື້ອຍລະເຊົາກວ່າໄດ້ຜູ້ຖືກກະເຊົາ.
ໄດ້ເອງ ພູລະອຽດ ພູຂຽວນີ້ ຍຳແລ້ວກະອົມເລີຍນີ້ ໂອ້ ຖືກເອງນະ ປວດມາໄດ້ກະຖືກ.
ເຮີ້ຍ ເຄຍໄປເອງແຫຼະ.
ໄປອົມນຳໝູ່ນັ້ນ ໄປອົມດູພູນະ.
ເຮີ້ຍ ແກງນີ້ບໍ່
ຕຳບໍ່ ອີມ່ວນຕຳບໍ່?
ບໍ່ ຍຳໂລດ ຍຳ ຍຳນີ້ກັບອົມໄວ້ ເພື່ອວ່າຫາຍປວດ.
ເຮີ້ຍ ບໍ່ພໍປາແດກເລີຍ
ກະເບືອໃສ່ເລີຍ ກະເບືອ
ກະເບືອໄປໄດ້ວ່າ
ມັນຄືຊອຍ.
ข้าวต้ม ต้มข้าวต้มพี่น้อง ตอนนี้